แล้วเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม วันนี้เอาเพลงมาฝากชาว Pop Corner นะครับ ชื่อเพลงว่าง้อนะครับ ภาษาอังกฤษว่า Alright ครับ ผมเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ เรื่องราวของเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงง้อครับสำหรับคนที่กำลังงอนอยู่นะครับ ก็อยากส่งเพลงนี้ให้คุณรู้ว่าผมง้อคุณนะครับผม ส่งให้ทุกคนเลยครับที่อยู่ในค่าย GMMTV ครับ เพราะว่า ผมบอกว่าพี่ครับผมส่งเพลงง้อมาให้นะครับผมเอาไปเต้น TikTok กันได้นะครับผม <laughs> แล้วก็ส่งให้แฟนคลับทุกคนนะครับผมถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ ก็มาง้อแล้วนะครับ feedback ผลตอบรับดีเลยครับ แล้วก็จะมีเห็นพี่ๆในค่าย พี่ๆนอกค่าย ศิลปินในค่ายนอกค่ายเนี่ย เอาเพลงง้อเนี่ยไปเล่นลง TikTok บ้าง IG Reels บ้างครับ ชอบท่อนไหนล่ะ ผมชอบท่อน ก่อนท่อนฮุก ไม่เอาแล้วนิ้วโป้งเธอ อยากเจอแต่นิ้วก้อยเธอ เกี่ยวกันนะมาเกี่ยวกันไว้ง่ายๆ นี่มันน่ารักดี ไม่เอาแล้วนิ้วโป้งเธอ อยากเจอแต่นิ้วก้อยเธอ นิ้ว ก้อย ใช่ครับ
ทีมงานใจหายกันหมดเลยทีเดียว
<laughs> แตกต่างไหมก็เป็นแนวเดิมครับ ก็อยากเป็นแนวเขาเรียกว่าแนว T-pop แหละ ฟังง่ายๆ สบายๆ น่ารักสามารถฟังแล้วก็ร้องตามได้เลย เพราะว่ามันก็จะเป็น ง่ายๆหน่อย แล้วก็ติดหูครับ แล้วก็จะมีท่าเต้นน่ารักน่ารักหน่อยท่าเต้นคือการเสกนิ้วก้อย งงใช่ไหมก็แค่นี้แต่ฉันไม่รักฉันจะไม่ดูดีๆนะครับพี่การเสกนิ้วก้อยออกมา ไม่งอ นี่งงกันสิงงกันสิว่าทำได้ยังไงลองทำตามได้มันยากเหมือนกันแต่ทุกคนลองฝึกดูแล้วเอาไปเล่น TikTok ว่าจะทำได้หรือเปล่า ตั้งแต่คลอดอะพี่ผมฝึกอันนี้ตั้งแต่คลอดอะ เห็นไหม ที่จริงตอนแรกมันจะปุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะผิดนิ้วหรือเปล่าเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
ทีมงานลุ้นกันใหม่
<laughs> ก็ต้องฝึกดีๆถ้าผิดนิ้วก็จะเกิดเรื่องได้ ท้าทายมากที่สุดนะครับก็จะเป็นก็ที่จริงเพลงนี้ไม่ยากครับ สามารถร้องตามได้ง่ายๆครับถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่งอ ไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอม alright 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 ถ้ายังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไปงอให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby งั้นฉันก็จะงอต่อไป ชอบงอหรือชอบงอนน่าจะเป็นชอบงอนคนนะครับ ก็จะงอนเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยอาทิเช่น ถ้าสมมติว่าเขาไม่รักเราเราก็จะงอน เขาไม่สนใจเราเราจะงอน เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่สนใจเราเขาก็ปล่อยเราทิ้งไปแล้วเราก็หายงอนเองเราง้อตัวเองครับ โอ้ยที่จริงมันเลือกไม่ได้ว่าชอบอันไหนมากที่สุดแต่ว่าถ้าช่วงนี้จะอินใช่ไหมช่วงนี้ก็จะอินกับการ perform แบบร้องเพลงกับเต้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นสิ่ง ใหม่ด้วยแหละที่ผมฝึกที่ผมพัฒนาทางด้านนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ก็จะพัฒนาด้านนี้เป็นพิเศษครับส่วนด้านการแสดงเนี่ยห่างหายมาสักพักแล้วรู้สึกว่ากำลังจะไปเริ่มมีซีรีส์เรื่องใหม่ก็จะไปเวิร์กช็อปไปทำนู่นที่นั่น ผมอยากทำเพลงช้าบ้างรู้สึกว่าผมอยากอกหักบ้างเพราะว่าชีวิตจริงไม่เคยอกหักเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองหน้าตาดีแล้วก็มีเสน่ห์ครับก็เลยอกหักยากหน่อยแต่ว่าอยากลองดูว่าคนอกหักเนี่ยจะเป็นยังไง ผมร้องไห้กลางทะเลครับผมชอบไปทะเล ผมอยากไปล่องเรือแล้วผมก็ไปร้องไห้คนเดียวร้องไห้ที่ริมทะเล จะเป็นทุกๆครั้งเลยครับที่ไปออกงานหรือไปอีเวนต์หรือไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขามาให้กำลังใจเราเยอะมากครับแล้วก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็จะคอยเชียร์คอยให้กำลังใจไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยกรี๊ดไม่ว่าจะแบบเล่นมุกอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ได้ตลกขนาดนั้นหรอกเขาก็จะแบบหัวเราะให้มันเสียงดังๆเพื่อที่ให้เราแบบอุ่นใจอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามีแฟนคลับคอยให้กำลังใจตลอดในทุกงานมันรู้สึกแบบเหมือนมีแบบมีพ่อแม่ <laughs> มีอะไรมาดูมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับ3คำครับ ขอบคุณครับแล้วก็ อยากเจอกันบ่อยๆแล้วก็ รักนะครับนี่ ใหม่ๆแน่นอนครับผมพยายามหาอะไรใหม่ๆพยายามหาอะไรที่มาเซอร์ไพรส์ทุกคนตลอดเวลาครับเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนมีความสุขครับ ก็ฝึกนานไหมก็ไม่นานมากครับเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดในการซ้อมคอนเสิร์ตครับแต่ว่าก็พยายามเนี่ยแหละก็พยายามฝึกที่ผมบอกว่าพยายามหาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูมาให้ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเสียวใช่ไหมครับใช่ครับผมบอกแล้วว่าผมจะทำให้ทุกคนนั่งไม่ติดโต๊ะไม่ติดเก้าอี้เวลาเล่นคอนเสิร์ตนี่ผมก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเสียวกันนะครับไม่ที่แบบเฮ้ยมันหวาดเสียวมันแบบเฮ้ยจะตกลงไปรู้สึกดีรู้สึก ครับก็ฝากทุกคนนะครับดูพัฒนาการผมไปเรื่อยๆนะครับก็จะพยายามพัฒนาตัวเองพยายามทำทุกอย่างครับทำให้พวกคุณนะครับมีความสุขนะครับผมก็ อยากบอกทุกคนว่ารักนะครับผม เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราเจอกันบ่อยๆนะครับผมก็ ท้ายที่สุดนะครับฝากเพลงง้อนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมด้วยนะครับก็สามารถไปฟังได้ ทุก streaming platform เลยแล้วก็ไปฟังกันที่ Riser Music กันด้วยนะครับ สวัสดีคุณอยู่กับโฟร์ทในช่วงอยากโดนตก สวัสดีครับผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ <laughs> ครับผมโอ้อายจริงๆเลยทำอะไรแบบนี้ เพลงง้อนะครับผม alright นะครับถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่ง้อไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอม นี่ โอ้โห พูดเหมือนอวยตัวเองเลยพี่ น่ารักที่สุดในตัวผมครับจิตใจผมครับจิตใจผมเป็นคนน่ารักนะครับผมไม่เชื่อทุกคนลองมาสัมผัสใจผมนะครับ สวัสดีครับผมชื่อณัฐวัฒน์สวัสดีครับผมชื่อณัฐวัฒน์ผมอายุ19ปีตอนนี้ผมมีเพลงง้อว่าอยากกินเงาะแต่ไม่อยากกินเงาะเพราะว่าคุณน่ะชอบกินไก่คุณไม่ชอบกินไก่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณเป็นเกาไง เปิดช่วงนะครับ Speed Corner ถามป๊อปตอบปั๊บนะครับผมกับโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ คนงอนครับ งอครับ alright ครับหนึ่งที่ที่อยากไปเขาเขียวอยากไปเจอน้องหมูเด้ง <laughs> หมูเด้งขนมชิ้นโปรดครับชอบ ครัวซองครับ ชอบเผ็ดครับผมเป็นคนเผ็ด ความสุขที่สุดในชีวิตคือการได้เจอทุกคนนะครับที่นั่งดูผมอยู่ตอนนี้ครับ ถ้าออกกำลังกายที่ชอบที่สุด น่าจะเป็นท้องมั้ง ซิทอัพเขาเรียกอะไรซิทอัพครับ โอ้ยยากอะ เต้นเลยกันครับ คติประจำใจ ถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่ง้อ โอ้โหยากมากโอ้โหตายตาย สลัดแล้วกัน ผัดผัก อะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ย ติดกระเป๋าโทรศัพท์ โอ้ยยาดม แล้วก็ไอ้ต้มหู หนึ่งสิ่งที่ฮิวใจในวันที่แย่แฟนคลับ เป็นแฟนไหมครับ สวัสดีครับผมอยู่ในช่วง Mission Corner กับโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ นี่
เตตะวันกับนิวทิติภูมิ
โอ้โห ตายแล้ว พี่เตแล้วกันครับพี่เตตะวัน
เตตะวันกับกันอรรถพันธ์
เฮ้ยพี่กันน่ารักพี่กันอรรถพันธ์ครับ
กันอรรถพันธ์กับออฟจุมพล
เฮ้ยโอ้โห พี่ออฟครับพี่ออฟจุมพล
ออฟจุมพลกับภูวิน
ภูวินครับ my bestie
ภูวินกับปูนวิทย์ภักดี
ปูนนะพี่ปูน <laughs> ภูวินนะครับภูวินตั้งศักดิ์ยืน
ภูวินกับฟอสศิรชพงศ์
โหพี่ฟอส ภูวินนะครับภูวิน
ภูวินกับอินสาลิน
ภูวินครับ
ภูวินกับคริสพีรวัตร
โหพี่คิด ภูวินครับยังไงก็ภูวินครับ
ภูวินกับณนนท์
โอ้ยตายแล้ว ผมรักพี่ณนนท์นะครับแต่ภูวินครับ
ภูวินกับเอิร์ธพีรพัฒน์
โหย พี่เอิร์ธครับ
เอิร์ธพีรพัฒน์
ไม่พี่เอิร์ธครับผมเลือกภูวินครับ
ภูวินกับมิกสหภาพ
โอ้โหตายแล้วโอ้ยทำไมมันยากขนาดเนี้ย พี่มิกอะผมไม่เลือกผมเลือกภูวินครับ
ภูวินกับเจมีไนน์
โอ้โหตาย โลกแตกแล้วตายแล้ว เจมีไนน์นรวิทย์ครับ
เจมีไนน์กับปอนนราวิทย์
โอ้โห เจมีไนน์นรวิทย์ครับ
เจมีไนน์กับบุ๊กกสิดิต
เจมีไนน์นรวิทย์ครับ
โอเคครับหมดแล้วครับทีมเจมีไนน์ค่ะ
จบที่เจมีไนน์ ทำไมเจมีไนน์คือที่สุดของเรา
ทำไมถึงเป็นเจมีไนน์ครับ
อะไรครับมันต้องเป็นเจมีไนน์ครับมันไม่มีใครมาแทนที่เจมีไนน์ได้ครับ ครับผม
สามคำให้กับเจมีไนน์หน่อย
สามคำให้เจมีไนน์ครับ รักนะครับ
สามคำแล้ว
โอเค
ไม่เอาแล้วนิ้วโป้งเธออยากเจอแต่นิ้วก้อยเธอ เกี่ยวกันนะมาเกี่ยวกันไว้ง่ายๆถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่งอไม่งอนเธอถ้างอนฉันจะไม่ยอม Alright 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 ถ้ายังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไปงอให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby งั้นฉันก็จะงอต่อไป
สามพร้อมนะ3 2 1
ยิ้มหน่อยนะ
อ่ะให้ฟังก่อนให้ฟังก่อน
เที่ยวกันไหมอะไรกันรักที่เราเคยผ่านฉันจำแล้ว คงเธอจะไปปล่อยเธอเก็บไว้ฉันไว้ยังไงถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่งอไม่งอนเธอถึงงอนฉันจะไม่ยอม ไม่หายไม่ท้อไม่งอนจะไปงอให้รู้ว่ารักแค่เธอ งั้นฉันก็จะงอต่อไป
ก็สามารถฟังได้ทุกที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับ ห้องน้ำ <laughs> หรือว่าห้องแต่งตัว หยอกหยอกสามารถฟังได้ครับที่ YouTube นะครับ Riser Music ครับ แล้วก็เป็น streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม ครับก็ฝากผลงานนะครับ ช่องทางการติดตามผมก็จะมี Instagram ครับ fourth.ig นะครับ แล้วก็มี Twitter ด้วยครับ แล้วก็สามารถติดตามผลงานได้นะครับ ตารางงานต่างๆนะครับ ที่ GMMTV เลยครับ ทุกช่องทางเลยครับ ผมชื่อโฟร์ทณัฐวรรธน์ผมเป็นแรปเปอร์ ตอนนี้ผมอายุ 19 ปี ผมอยากจะกินปีโป้ไปทาน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่วงถามปุ๊บตอบปั๊บสปาร์ก่อน
สามสองหนึ่ง
ฉันไม่รักฉันจะ
ก็คูณ10ไง
เอาใหม่มีการ mission แบบไม่ผ่านนะ
คูณสองเชื่อบอกว่าคูณสองมันเร็วมาก
ไหม หา